รีวิวเขาช่องลมเดือนพฤษภาคมปี 2025 ตอนนี้ระดับน้ำจะเป็นยังไง หญ้าจะขึ้นสูงท่วมหัวไหม ไปดูกันเลยค่ะสำหรับทริปนี้เรามาที่เขื่อนขุนด่านปราการชัยจังหวัดนครนายกนะคะ โดยเราเลือกลงเรือแบบจอยทริปหัวละ 200 บาท เต็มทุกๆ 6 คนเรือออกเลยค่ะ และแน่นอนด่านแรกที่ต้อนรับเราก่อนที่จะไปชมวิวทุ่งหญ้าเขียวๆก็คือบันไดนะคะ ทุกคนดีเราเลือกไปประมาณช่วงเย็นและอากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ ก็เลยเดินลงมาอย่างสบายอกสบายใจสำหรับใครนะคะที่ว่ายน้ำไม่เป็นหรือว่ากังวลเรื่องการเดินทางบนเรืออันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่าบนเรือเนี่ยจะมีเสื้อชูชีพให้กับทุกๆคนเลยนะคะ หลังจาก safety พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางกันค่ะ โดยไกด์นะคะก็ได้แจ้งเราว่าจุดที่จะไปท่องเที่ยวเนี่ยจะมีด้วยกัน2จุด ซึ่งไฮไลท์นะคะจะเป็นเขาช่องลมตรงนี้ แต่ยังก่อนค่ะทุกคนเขายังไม่พาเราไปเขาจะพาเรามาที่จุดแรกก่อนที่เป็นจุดหญ้าเขียวขจีซึ่งไฮไลท์ก่อนที่จะไปเจอหญ้าเนี่ยแน่นอนค่ะทุกคนเห็นสภาพดินแห้งๆแบบนี้มันไม่แห้งนะจ๊ะเหยียบไปทีนี่แบบบุ๋มเป็นรอยเลยค่ะเสียงสาวๆเนี่ยเกรียวกราวเลยนะคะ เพราะว่าจมโคลนกันนักต่อนักแล้ว ถ้าใครจะถามว่าเคล็ดลับทำไมเราถึงเดินผ่านมาได้นะคะคาถาหลักๆเลยค่ะ ถ้าใจเราเบาตัวเราก็จะเบาไปด้วยนะคะ ทุกคนหลังจากผจญธรณีสูบเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาเจอกับหญ้าเขียวๆและเขียวเวอร์และจุดนี้เราว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นท่อนไม้เนี่ยให้เราเดินข้ามไปเป็นลำธารเล็กๆมินิมอลมินิลำธารทำ music ตรงนี้หนึ่งกลุ่มแล้วก็ได้เวลาไปต่อเนี่ยเขาใช้เวลาทั้งหมด 40 นาทีนะคะเอาจริงๆ แค่เดินมาก็ 15 นาทีแล้วทุกคนเนี่ยจะต่อสู้กับคนเนี่ยจะต่อสู้กับทุ่งหญ้าถ้าใครจะถ่ายรูปแล้วว่ามุมตรงนี้ก็สวยแล้วนะทุกคนกับอีตรงลำธารฝากเตือนสาวๆไว้ก่อนนะว่าถ้าใครจะใส่กระโปรงสั้นๆมาเนี่ยหญ้ามันสูงมากนะทุกคน
นี่ขนาดเราใส่กางเกงขายาวยังรู้สึกคันยิบยับยิบยับเลยอะถ้าใครจะใส่สั้นๆจริงๆก็แนะนำให้ระวังหน่อยนะคะเผื่อจะแพ้กลับไป ส่วนรองเท้าเนี่ยเราขอแนะนำเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะเผื่อเจอแมลงสัตว์กัดต่อยงูเงี้ยวเขี้ยวปลอมหรือว่าแพ้หญ้านะคะบางคนก็ใส่เป็นอีแตะมานะคะ แต่รอยทั้งรอยก็โดนธรณีสูบกลับไปส่วนผ้าใบเรายังปลอดภัยดีนะคะ นี่ไงจบจากจุดแรกนะคะ ก็ไปต่อกันที่จุด 2 กันเลยนั่นก็คือจุดไฮไลท์ของเราเขาช่องลมนั่นเอง ซึ่งจุดนี้จะต่างจากจุดแรกนะคะ ก็คือเดินไปเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะเจอโคลนอะไรเลยดินค่อนข้างจะแข็งกว่าจุดแรกค่ะคำแนะนำสำหรับคนที่จอยทริปแบบเรานะคะ มาถึงจุดเขาช่องลมแล้วอ่ะทุกคนอ่ะเขาจะพยายามเข้าไปข้างในใช่ไหมคะให้ลองเปิดใจถ่ายวิวกับวิวน้ำตกข้างนอกก่อน จะได้ไม่ต้องไปเบียดเสียดกับผู้คนข้างในนอกจากจะได้รูปสวยๆแล้วก็จะไม่มีใครมาแบบแย่งวิวของเราด้วยค่ะ ถ่ายรูปจากด้านนอกหนำใจแล้วนะคะ เราก็ได้เวลาเดินเข้ามาชมวิวข้างในกันบ้างค่ะบรรยากาศถือว่าดีทีเดียวเลยนะคะ มันเป็นแบบโขดหินลำธารเหมือนภาพวาดอะทุกคนหญ้าเขียวๆลำธารไหลผ่านข้างหลังเป็นภูเขาอะไรจะ perfect ขนาดนี้แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ฉันอยากได้วิวที่มันเจิดกว่านี้ เชิญค่ะ ข้ามลำธารกับดิฉันเลยค่ะ บอกเลยว่าไม่ง่ายดูในเนี้ยมันเหมือนดูเล็ก ๆ ใช่ไหมแต่ข้ามจริง ๆ คือขาคุณต้องยาวและหลาย ๆ คนคือตัวเปื้อนตัวเปียกกันไปจ้ะพอเดินเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะมีน้ำตกเล็ก ๆ อีกอันนึงซ่อนอยู่ข้างในแบบนี้นะคะเอาจริง ๆ ถ้าน้ำสีน้ำตกไม่เป็นสีลาเต้ coffee คาปูชิโน่อะไรเงี้ยเราคิดว่ามันน่าจะสวยกว่านี้สำหรับช่วงที่เหมาะสมที่ควรจะมาเที่ยวที่เขาช่องลม ควรจะเป็นช่วงมิถุนายนแล้วก็กรกฎาคม ถ้าใครอยากจะมาก็ plan หลังจากที่เรามาก็ได้ค่ะ
หลังจากชื่นฉ่ำปอดเรียบร้อยแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ MVP ของเราวันนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นั่นก็คือ
บันไดสวรร สุขิตของแท้ค่ะทุกคน เหมือนทริปที่นี่เขาหลอกให้เราไปลันลาแล้วก็กลับมาผจญกรรมอะไรแบบนี้ แน่นอนค่ะดูจากสีหน้าของเราแล้วเราพอใจเป็นอย่างมาก ยิ้มสู้ช่ำจ้าในที่สุดก็จบทริปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่ยอมอดทนดูคลิปจนจบ คลิปหน้าจะไปที่ไหนหรือทำอะไรฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย